น้องแบมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนคะ
วัด
วัดอะไรคะ เราอยู่ ไม่รู้เหรอคะ วัดถ้ำผาจรุย
อันนี้อันนี้หม้อทองแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ไงคนทำบาปไง
มาม่าอันนี้หม้อทองแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่คนทำบาปจะโดน ดูอินดู
น่ากลัว อันอัน
นี่มหานรกขุมที่สอง ว้าว
น่ากลัวพี่ดูดิ พี่น่ากลัว
ว้าว น่ากลัวไหม
ควักไส้ด้วยมาม่าน่ากลัว
ไหน ควักไส้
ทุบอันนั้นอะ
ดูดูไส้ออกลูก
น่ากลัวมากเลยอะดูนมเขาดิ
ไหน
นมนมทะลุเลยอะเขาผ่าอย่างนี้เลยเหรอ
ว้าว ค่ะ
โอ้โหมา มามาเขาปีนต้นไม้
ค่ะ ไหนคะ
อันนั้นมหานรกคุมที่สาม
ไม่ใช่ นั่นคือต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ต้นน้ำ
เออ หนาม นี่ขุมที่สาม สาธุก่อน สาธ
สาธุ
ุ สาธุเจ้าค่ะ นี่ไงเขาบอกว่าไง
ดูดิ
โอ้โห วัดถ้ำผาจรุย
อันนี้อยากรู้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
อ๋ออันอันนี้
ต้องรับโทษเท่าไหร่ เป็นเวลา สองแสนเก้าหมื่นล้าน ปี มนุษย์หรือ สองพัน ปีนรก โอ้ ปีของมนุษย์ทำไมเยอะจัง
มีมีนรกที่ไปด้วย
ฮะ
นั่นน่ะ
นี่ ตกนรกขุมที่สี่ เอ้ย ที่สาม
ถ้าถ้าถ้าหนูถ้าหนูโตไปหนูมีแฟนหนูจะไม่มีทางมีชู้
ตกนรกขุมที่สาม
แต่ถ้าเขามีชู้หนูไม่รู้นะ
<laughs> อ้าว อะไร บอกไม่แต่งงาน
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
อะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะเขาเย็บเหรอ
บรมครูแพทย์หมอชีวกโกมารภัจจ์
มาม่าเขาทำอะไรมันมันเหมือนเย็บเลยอ่ะซี่โครงกระดูกโว้
ฮะ อุ้ย น่ากลัวหนู
เขาเขาเย็บอะไรอยากรู้ขอดูหน่อย ว้าว
มีผู้หญิงด้วยพี่
มีผู้ชายด้วย น่ากลัวไปดีกว่า
อืม
ทำไมเขาสีนี้
โอ้
อะไร
โอ้น่ากลัว
มาที่
อันนี้เขาบอกว่าห้ามขึ้นนะ มันเป็นอะไรอะไรน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เขา โอ้ มันชัน
มีมีด้วยทำอะไรอ่ะ เอาน้ำอะไรใส่เข้าปากอ่ะ
โอ้ มันเป็นถ้ำไงลูก ถ้ำผาจรุย
เอาน้ำอะไรใส่อ่ะ
ฮะ
เอาน้ำอะไรใส่อ่ะ
ไม่ น้ำร้อนไง
อือ ไส้ไหลเลยอ่ะ
ไส้ไหล
มีนอนด้วย
ฮะ
มันมันอาจจะเป็นภาพติดตา
มีหนอน
มันอาจจะเป็นภาพติดตาหนูก็ได้ไหม ไปดีกว่า
หนอนชัย
เขาอาจจะหนูอาจจะเป็นภาพติดตาหนูจะลุย
ศาลเจ้าพ่อผาจรุย
ศาลเจ้าพ่อ
อ่ะไหนไหนเจ้าพ่ออ่ะ
สาธุสาธุ
ไหนเจ้าพ่อเหรอ
มีใจด้วย
อืมมาไหว้ศาลเจ้า
ค่ะ
โอ้
เย็บเย็บ ใช้เข็มเย็บ
ทำไมอ่ะ
นั่นก็ดึงลิ้น
ดึงลิ้น
ดูนี่ดิเขาหักขาหักแขนหมดเลยอ่ะ
เห็นไหม
คนนั้นเขาก็โดนอันนั้นเฉือนด้วยอ่ะ
เนี่ยถ้าเราทำบาปก็จะโดนอย่างเงี้ยแหละค่ะลูก
เรื่องของมันอะไรวะผู้ชายอะ
ฮะ
ไฟวาผู้ชายด้านล่างน่ากลัวมากเลย
ฮะ
ดูดิไส้ออก
<laughs>
คนนี้ผู้หญิง คนนี้ผู้หญิง
ดูดิ เอาเลื่อยเหรอ
คนนี้ผู้หญิงเขาโดนอันนี้ผ่าเลยอะน่ากลัวมาก
น่ากลัว ว้าย
ขอ
พี่ด้วย
ทำไม
ดูหน่อย
ดึงขา
คนนั้นคนที่แล้วคือสัตว์ในคุ้ม โดนตี
ในขุมนรกเหรอ
พี่เขามัด มือก่อนแล้วก็แล้วก็เอาใส่
ถูกตีเส้นบนเนื้อตัว
นี่ไงอันนี้ไง อันนี้ไง
โอ้ย น่ากลัวเนาะ
สัตว์ว่า หรือว่าเขาฆ่าสัตว์เยอะเกินเว้ย อุ๊ยตกใจคนนี้ตกใจคนนี้
มีผู้หญิงด้วยในนี้
โดนผลักนี่ น่ากลัว แค่แค่แค่เข็มแรกก็ไม่ไหวแล้วเข็มสองเข็มสองเข็มสี่เข็มห้าเลย
พี่มีคนให้อาหารปลาด้วย
สิบบาทเหรอ หนูไม่มีเหรียญสิบอ่ะ
เหรียญบาทได้ไหมอ่ะ
มาม่าหนูไม่มีเหรียญสิบอ่ะ
ค่ะ
หนูไม่มามีเหรียญสิบแล้วก็ใส่เลยใส่ใส่เข้าไปเลย อาหารตกลงมา
เอาใส่เงินใหม่ เอาเงินออกมาใส่ใหม่
อ้าว อ้าว
หยอดใหม่ค่ะ ให้เงินมันไม่หล่นลงมา เอาใส่ไม่ได้เหรอลูก ใส่อันใหม่ดิคะ เปลี่ยนช่องใหม่
มีเสียงด้วย
รอแป๊บนึง
พี่
รอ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 ให้รอให้หมดโอเค
อันนี้
อ่ะพี่แบม
แบมแบมใส่แล้วก็จับไว้ ไม่ต้องจับก็ได้มั้งก็เสียบเลย ใส่เข้าไปเลยปล่อยไปปล่อยไปเลย
เนี่ยมันเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มีมีเหรียญสิบอีกเหรียญนึงไหมอยากใส่เพิ่ม
แป๊บค่ะ
เหมาะได้ไหม
น้องดูในกระเป๋าน้องก่อนมีไหม
ไม่มีจริงๆดูแล้ว
ไม่มีเลย
โอเค แบบหนูปล่อยเลยนะเมื่อกี้
สิบบาทไม่พอต้องอีกสิบบาท
ปล่อยเลย ยี่สิบบาท
จะล้นไหมลูก มันจะล้นไหมคะ
ไม่น่าล้นนะ ครึ่งถังพอดี
ดูดิมีพญานาคด้วย
เห็นไหมไม่ร้อนบอกแล้ว ไม่ร้อนพอดีเป๊ะไม่ต้องแล้วเอาแค่นี้พอ
เอาเลย มันแบบมันมีเพลงด้วยอ่ะ พี่ดูบนนั้นดิ มีสิบด้วย เลขสิบ แบบมันมีเพลงอ่ะ อ๋อ มันมีเพลงตรงนี้
น้องแบมเปิดพัดลมที่แขนได้ไหมคะ
แล้ว
ร้อนไหมคะ
ให้อาหารปลากัน
เปิดเลยค่ะ เออ
อุ้ย ได้ไหม
ได้ค่ะ ในรถเลย
ให้อาหารปลากัน
อ่ะพี่
ลงมาหน่อย
ทางขึ้นด้านบนจ้า ขึ้นไปตรงไหน น่าจะตรงกุฏิตรงนั้น ร่มรื่นมาก ร้อนด้วยจ้ะ
มองป่า เข้าที่ได้ป่ามันเหลือไป นั่นเรื่อง
โดนอะไรอ่ะ
ให้อาหารปลาอะไรไม่มองปลา
มันบอกว่า ดูอาหาร
อ่ะให้อาหารปลาแบบไม่มองปลาเอา
เออไม่มองดูอาหาร
น้องแบมมันไม่โดน หันไปลูก
แบมหันเถอะ
หันไปค่ะ
แค่นั้นเองแบม
หันไปค่ะ
นกประตู อย่างนี้วัดอะไร
ประตู
สิ่งที่เป็นขาไม่บ่อยๆอย่างเราจะพลาดได้อย่างไร มีชั้นสองด้วยอ่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ไปนี่คนทำเป็นคนลูกเนาะเออ
มาหา
ว้าว
เออ
ไป
ไป
นี่คือด้านในค่ะ ว้าว ถอดรองเท้าด้วยค่ะ สามารถเดินขึ้นไปได้เลย
อยากขึ้นไปข้างบนน่ะอยากขึ้นไปข้างบนน่ะ
ขึ้นบันไดนี่นะ
แต่เราเห็นป้ายเขาเขาเขียนว่าห้ามห้ามใส่รองเท้าขึ้นไป
เขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นไปขึ้นได้
เราไม่ได้ใส่แล้วก็ขึ้นได้
เตตานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเตนะรักขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเตนะรักขัง ทามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
อ่ะแบม แบม หมวกก่อนเอาหมวกแบมเอาหมวกออก แบมขยับไหม แบมขยับไหม
เด็กนั่งตรงกลาง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สุริยาตัสสุขสีสโต
อ่ะแบม
สัมพุทเทปัญจปัญญา
แบม หมวกก่อน
สัญจตเจดีสติสหัสเตทัสสะต
เอาหมวกแบมเอาหมวกออก แบมขยับไหม แบมขยับไหม
สหัสสานินามามิสิรสาสหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรตนะมามิหังนมการานุภาเวนะ วะขันตาสุระเมนะมะโก
เด็กนั่งตรงกลาง
มหาสังฆัสสาติวิสุทธสีตติติโนนะโมโอมาตยาอาคาสะตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมะ ตันตาจะสัพพะเทนติเตสะโสทิงกโร
อืม
โนอาทิเตสานุเพโททีปังกะโรมหามุนีปะปาริทาวะเตตาสาทะเนทวาทะกโยคะเน ปัสสะสะ
ศาลศรัทธาพญานาคนะคะร่วมสร้างองค์สัตนาคราชพญามุจลินนะคะ ความยาว เก้าร้อยเก้า เมตรนะคะ ข้างหลังจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะคะ คีบละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เกล็ดพญานาคนะคะจำนวน แปดหมื่นสี่พันเกล็ดนะคะ
ไปมาเรื่องมันโทษ
เกล็ดละสามร้อย บาทนะคะ หรือสามารถร่วมบุญกันได้นะคะตามกำลังศรัทธา
หาลอตเตอรี่ บอกอย่าพอซื้อลอตเตอรี่ อาไปส่งน้ำท้าวเวสสุวรรณ
ไม่เคยไทย แฟมิลี่ แฟมิลี่
ส่งเลยส่งตรงนั้นก็ได้ท้ายก็ได้ ขึ้นแล้วสูงอ่ะเออ ตรงนั้นก็ได้ ไปพุ่นลูกนู่นเนี่ย ดูอีกลูกหนึ่ง ตรงนั้นก็ได้ขึ้นสูงไม่ได้
ตกหน้าหนูอ่ะ
อืม
เขาก็เห็นว่าหนูรถอยู่แท้ๆอ่ะ
ใช่ อืม
มาวัดที่ไรอารมณ์เสียทุกที
อืมได้ค่ะ อ้าว ไม่ขึ้นเหรอ รอยายก่อน
ฉันขึ้นลูก หนูไม่ขึ้นหรอกหนูรอยาย
เที่ยวใช่ไหม ไม่รู้ ระวังหมดเร็วเนอะ ตกอินระวังหมดเร็วนะ
ของสัตนาคราชของเรายังมีการตัดเงินกันอยู่นะคะ จะไม่สามารถ ได้นะคะ ขอความกรุณาให้ใช้ทาง ท้าวเวสสุวรรณนะคะด้านข้างสนามหญ้า ท้าวเวสสุวรรณก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็เดิน
มาอันนั้นอะไรอ่ะ
จ้ะ ไหนอะลูก ปากเหรอปากถ้ำเหรอ เนี่ยเหรอ สีน้ำตาลเนี่ยเหรอคะ หนอนหรือเปล่ามันหนอนไหม มันนอนไหม
ไม่เหมือนเนาะ
มันนอน อืม โอ้ มันเดินรอบได้อยู่แหละ
ทำอะไร สี่ห้าคน จ๋าจ้า ทำกันอะไรสี่ทำสี่
มันขึ้นบอก มามาอันนี้ถึงจริงไหมอ่ะ
จ้ะ จริงอะลูก
ต้นละสิบแสนบาทนะคะก็จะได้ ที่เก้านาคานะคะ
นี่ของยักษ์ นินของยักษ์
เป็นของที่ระลึกนะคะเนื่องที่ได้ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถกับทางวัด นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถมาร่วมบุญได้
ชุดเล็กเก้าเก้าชุดใหญ่ร้อยเก้าเก้า เอามีอะไรล่ะคะ สองเก้าเก้าสี่เก้าเก้า เก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้า ว้าวชุดใหญ่มีประทัด ก็จะประมาณนี้ อันนี้เก้าสิบเก้าค่ะ อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า ถ้ามีประทัดก็จะเป็นสองเก้าเก้าตั้งแต่อ๋อ
สี่เก้า อันนี้สี่เก้าเก้าสองเก้าเก้าหมด
อ๋อสี่เก้าเก้า
เก้าสิบเก้าค่ะ
ไปกันเลย สาธุเจ้าค่ะ พ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจ นี่เสียงน้องอินทำเหรอคะ ยายพร มีคนอยู่ข้างหลัง
โอ้ย อะไรเนี่ย
มีคนอยู่ข้างหลัง
พี่โกง พี่โกงนี่นะ
มีคนอยู่ข้างหลัง ดังไหม
ไม่แต่ดังนิดเดียว
ไม่
อิน
มันแค่นิดเดียวเองอ่ะ ฮะ อ๋อ ต้นไฟ มาไปถอดรองเท้าอีก
เดี๋ยวจับลูกให้ยายด้วยนะ
บนนี้ไม่ร้อน
จับลูกปิงปองให้ยายนะลูกเดี๋ยว
นี่ไงยายแผ่นทองหนุนดวง
นู่นไง
ใส่คาถาเออนี่ไงใส่หรือยัง
ให้จับเหรอ เอาไว้ข้างใน
ยายท่องคาถาแผ่นทองหรือยัง
ไหนอ๋อ
นี่ไง
ยายไม่เห็น
ท่องก่อน
หนุนดวง
แล้วก็บรรจุ แผ่นทอง
พี่หนูสงสัยมากเลยลุง
อุ้ยขอโทษค่ะคุณลุง
ดูใช่ไหม
มา
ฮะ
แล้วเราจะขึ้นไหวเหรอเขาให้ขึ้นแบบไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
นี่ไงตรงนี้ โอ้
เราจะขึ้นไหวเหรอ
ตรงนั้นใส่ได้
เท้าเราตายก่อนเหรอมั้ง เท้าเราน่าเท้าเราแบบน่าน่าน่าจะสูงขิดก่อนอ่ะ
เอาจับจับ กดโคตรกับลูกนั่งลงดีๆลูกดีๆ
หืม
เจ็ดหนึ่งเอ้ยห้าหนึ่งเจ็ด ดูพี่เลย นี่แหละ เอาจริงได้เลย
หูปลาฮะ
มาเปิด
ไหนคะ
แก
คะ แกไม่ได้แกอยู่
โอ๊ยมัน
นั่งดินั่งดินั่งนั่งนั่ง
มันนั่งไม่ได้มันร้อน
ปลาเยอะมาก โอ้ ไปได้เลย
รอได้อาหาร ถือไม่ได้ได้ไหม เต่าเต่า มีเต่าด้วยมันมีเต่า
ฮะ ไหนคะ
นี่
ฮะ มีเต่าร้อนเนาะตอนนี้เราร้อนเท้า
นั่น มีเต่าด้วย เต่าจริงเหรอมีเต่านี่นี่ นี่
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ปวดฉี่เหรอคะร้อนร้อนร้อน
วิ่งละ
พี่มีเต่าสองตัว
เท้าพี่ไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้หนู มันต้องฝั่งนู้นแน่เลยอ่ะ
เท้าแดงเลยเหรอ
ร้อนนะมา
ยังมาเซ็ตแต่จักเล็กเลย อืม สร้าง